สวัสดีครับเพื่อนๆชาวนักสะสมทุกท่านนะครับ วันนี้คนมีตังก็มาประกาศรับซื้อ แบงค์ยี่สิบบาทแบบรุ่นเก่านะครับ เป็นในหลวงรัชกาลที่เก้า ด้านหลังรัชกาลที่แปดนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียด ว่ารับซื้อแบบไหนนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูตามกันนะครับ ดูนะครับ ด้านหน้าครับ ด้านหน้าฝั่ง บนซ้ายนะครับจะต้องเป็น ครุฑกลางปีกแบบนี้นะครับ เป็นครุฑครับ ส่วน ตรงนี้ครับเป็นเลขประจำธนบัตรนะครับ เลขประจำธนบัตร จะมีทุกธนบัตรนะครับจะมีเลขประจำแบบนี้นะครับ อันนี้เขียนว่ารัฐบาลไทยนะครับ รัฐบาลไทย ธนบัตรเป็นเงินชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย ยี่สิบบาทนะครับเป็นตัว หนังสือนะครับยี่สิบบาท อันนี้ก็จะเป็นลายเซ็นนะครับ ลายเซ็น จะมีสองลายเซ็นครับ ลายเซ็นจะมีสองลายเซ็น นี่ก็จะเป็น ยี่สิบนะครับเป็นเลขไทยนะครับยี่สิบเลขไทย วันนี้คือตาประจำพระองค์นะครับพชรครับแล้วก็จะมีมงกุฎ ข้างบนนะครับ วันนี้จะเป็น ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ด้านบน ด้านบนจะเขียน เลขยี่สิบไว้นะครับ ยี่สิบบาท ส่วนตรงนี้ถ้าเราส่องดู ถ้าเราส่องดูนะครับจะเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับตรงนี้นะครับ นี่ก็คือ หมายเลขประจำธนบัตรแบบ ตัวอาราบิกนะครับ ตัวอาราบิก ส่วนด้านหลังครับ มาดูด้านหลัง อันนี้ก็จะเป็นตานะครับ นี่ก็จะเป็น ท่านได้ออก เสด็จไปดูงานนะครับ ส่วนตรงนี้เขียนยี่สิบบาทนะครับยี่สิบบาทเลขไทย แบบนี้นะครับ นี่ก็คือ ในหลวงรัชกาลที่แปดนะครับพ่อรอแปดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสะพาน สะพานพระรามแปดนะครับ สะพานพระรามแปด นี่เป็นครุฑกลางปีก จะอยู่ฝั่ง บนขวานะครับ ด้านหลังบนขวา รับซื้อใบละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ลักษณะแบบตามที่ผมบอกเลยนะครับ รับจำนวนจำกัดนะครับ ขอสัก ห้าสิบใบนะครับ สักห้าสิบใบจำนวนจำกัดนะครับ ถ้าใครมีก็พิมพ์ ไอ ดี ไลน์ ไว้นะครับ พิมพ์ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไปครับ ย้ำนะครับ รับห้าสิบใบครับ คือจะเอามาเก็บสะสมไว้นะครับ ใบละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ จำนวนจำกัดห้าสิบใบครับ จะเป็นแบบ นี้นะครับ ตามที่ผมบอกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอจำนวนจำกัด ห้าสิบใบ ใบละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ต้องสภาพสวยๆหน่อยนะครับ ถ้าสภาพเก่าขาด ก็ไม่ได้รับนะครับ ถ้ามันเก่ามันขาด ขอสภาพประมาณนี้ขึ้นไปนะครับ หรือใหม่ๆกว่านี้ ไม่ผ่านการใช้งานเลยยิ่งดีนะครับ เก่าขาดไม่รับนะครับ ก็ขอสภาพใบสภาพประมาณนี้ครับ รับจำกัด ห้าสิบใบ ประมาณนี้แหละครับ ใครมีก็พิมพ์ ไอ ดี ไลน์ ไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ผมครับ